พระมหาชนกผู้บำเพ็ญวิริยะบารมี ในชาตินั้นพระองค์ทรงเกิดเป็นพระโอรสของพระเจ้าอริฏฐชนกแห่งเมืองมิถิลา พระบิดาสวรรคตตั้งแต่พระองค์ยังทรงอยู่ในพระครรภ์ เนื่องจากทำสงครามกับพระเจ้าโปลชนกผู้เป็นพระอนุชาแล้วพ่ายแพ้ในสนามรบ พระมารดาเสด็จลี้ภัยไปเมืองกาลจำปากะ พราหมณ์ทิสาปาโมกเดินทางมาพบพระนางแล้วเกิดสงสาร รับเป็นน้องสาว ให้ประทับอยู่กับครอบครัวตน ต่อมาไม่นานพระนางก็ประสูติพระโอรส โดยเหตุที่ทรงหวนระลึกถึงความหลัง จึงทรงเลือกพระนามของพระอัยกามาตั้งให้พระโอรสว่า มหาชนก เมื่อเจริญวัยขึ้น ก็ทรงมีพวกเด็กในหมู่บ้านนั้นเป็นเพื่อนเล่น แต่ถึงคราวทะเลาะกัน พวกเด็กจะเรียกพระองค์ว่าลูกกำพร้า พระองค์ทูลถามพระมารดาอยู่เนืองๆ ถึงเหตุผลที่ถูกเรียกว่าลูกกำพร้า พระนางเห็นสุดจะหลีกเลี่ยงได้ จึงทรงเล่าความจริงให้ทราบ ตั้งแต่นั้นมา พระมหาชนกจึงตั้งพระทัยศึกษาศิลปวิทยาที่เกื้อกูลต่องานของพระองค์ในภายภาคหน้าจนสำเร็จ วันหนึ่ง พระมหาชนกตัดสินพระทัยว่าจะเสด็จไปยังเมืองมิถิลา เพื่อแก้แค้นแทนพระราชบิดาให้ได้ แต่จะเดินทางโดยเร็วก็คือทางเรือผ่านทะเล พระองค์ทรงคิดถึงการค้าขาย ซึ่งจะช่วยให้มีทุนทรัพย์ พอรวบรวมคนและหาซื้ออาวุธไว้ใช้ ขบวนเรือแล่นออกจากท่าได้7 วัน ก็เกิดลมพายุร้ายพัดกระหน่ำจนเรือแตก พวกพ่อค้าต่างตกใจ ฝ่ายพระมหาชนกไม่ได้ตกพระทัยไปตามคนอื่น เวลาเรือจมน้ำก็ทรงปีนป่ายขึ้นไปที่เสากระโดง ครั้นทรงกำหนดทิศทางของเมืองมิถิลาได้ก็กระโดดจากเสา ตกไกลไปจากที่เรืออับปาง ทำให้พระองค์ทรงรอดพ้นจากฉลามร้าย วันที่เรือพระมหาชนกอับปางนั้นที่เมืองมิถิลา พระเจ้าโปลชนกสวรรคต พระมหาชนกทรงว่ายน้ำอยู่กลางทะเลได้7 วัน วันอุโบสถก็มาถึงพอดี พระองค์จึงบ้วนพระโอษฐ์ด้วยน้ำเค็มแล้วทรงสมาทานอุโบสถศีล วันนั้นนางมณีเมขลาเทพธิดาผู้ตรวจทะเลก็ได้เหาะมาพบพระมหาชนกทรงว่ายน้ำอยู่ จึงถามพระมหาชนก พระองค์ทรงตอบนางมณีเมขลาว่า เชื่อมั่นว่าความพยายามจะทำให้สำเร็จผล พระองค์จึงเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง นางสงสารจึงช้อนพระองค์ไปส่งที่อุทยานในเมืองมิถิลา แล้วส่งวางพระองค์ไว้บนแท่นศิลา พระเจ้าโปลชนก มีพระธิดาองค์หนึ่งชื่อศรีวลี เจ้าหญิงองค์นี้มีรูปโฉมงดงาม ชายใดได้เป็นพระสวามี จะได้เป็นกษัตริย์ครองราชสมบัติสืบต่อจากพระเจ้าโปลชนก แต่ชายที่จะได้เป็นพระสวามีของพระนางนั้น ต้องมีคุณสมบัติคือ 1. ทำให้เจ้าหญิงโปรดปราน 2. สามารถยกคันธนูขนาดพันคนยกได้ 3. รู้จักหัวนอนแห่งบัลลังก์สี่เหลี่ยม 4. ชายที่ชี้ขุมทรัพย์ใหญ่16แห่งได้ แต่ไม่มีชายใดทำตามเงื่อนไขได้เลย จนกระทั่งราชรถเสี่ยงทายหาคู่วิ่งไปหยุดตรงพระแท่นที่พระมหาชนกบรรทมอยู่ พระมหาชนกจึงได้อภิเษกสมรสกับพระนางศรีวลีตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ ยังความปลาบปลื้มแก่ข้าราชบริพารและชาวเมืองเป็นอย่างยิ่ง พระเจ้ามหาชนกหลังครองราชสมบัติทรงนึกถึงพระราชมารดาและพราหมณ์ทิสาปาโมกที่เมืองกาลจำปากะ วันหนึ่ง จึงส่งอมาตย์ให้เดินทางไปรับบุคคลทั้งสองมาอยู่ด้วยที่เมืองมิถิลา ครั้งหนึ่ง พระมารดาประทานโอวาทขอให้พระเจ้ามหาชนกทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรม และให้สร้างโรงทานขึ้น6แห่ง และตั้งพระทัยบำรุงบ้านเมือง บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาราษฎร์ ทั้งยังนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้ามาฉันภัตตาหารในพระราชวังเป็นนิจ พระเจ้ามหาชนกทรงมีพระราชโอรสพระองค์หนึ่ง พระนามว่าทีคาวุ พระองค์ทรงแต่งตั้งให้เป็นพระอุปราช และทรงให้ปฏิบัติราชการแทนพระองค์อยู่เสมอๆ วันหนึ่ง พระองค์ทรงคิดเปรียบเทียบระหว่างความเป็นกษัตริย์กับการออกบวช พระองค์ทรงน้อมระลึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงตัดสินพระทัยออกบวช โดยมอบหมายพระราชภารกิจให้พระโอรส และบอกลาพระนางศรีวลี